รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย น้ำดื่มตราสิงห์
อุ้ยน้องจูนไปเล่นอะไรมาเนี่ยมือเย็นเชียว
หนูเพิ่งอาบน้ำมาค่ะ หนาวจังเลย พี่กุ๊กกิ๊กดูที่แขนหนูสิคะ ขนตั้งเลย เอ๋ทำไมเวลาเราหนาวแล้วขนตั้งล่ะคะ
เท่าที่พี่เข้าใจมานะภายใต้ผิวหนังของเราเนี่ยจะมีกล้ามเนื้อและรูขุมขนเล็กๆอยู่ถ้าอากาศอุ่นปกติรูขุมขนจะขยายออกเพื่อระบายความร้อนแต่ถ้าอากาศหนาวเนี่ยกล้ามเนื้อและรูขุมขนเนี่ยจะหดตัวแคบลงขนเราเลยตั้งขึ้นอย่างนี้ไงจ๊ะ
ดูยังงงๆอยู่ใช่ไหม ลุงมีการทดลองที่จะช่วยได้เอาละเรามีอยู่3อันนะอันนี้น้ำเย็นเนี่ยโอ้มีน้ำแข็งอยู่ด้วยนี่น้ำอุ่นนี่น้ำธรรมดา หนูลองเอามือ จุ่มมือซ้ายจุ่มลงไปในน้ำอุ่น มือขวาจุ่มลงไปในน้ำเย็นสิ อ้าวเอามือขึ้นมา ทั้งสองมือจุ่มลงไปในน้ำธรรมดา พี่กุ๊กกิ๊กอ้าวลองทำดิ อ้าวทีนี้สักพักหนึ่งอ้าวลองมาน้ำธรรมดา รู้สึกต่างกันไหมมือซ้ายกับมือขวา
มือซ้ายรู้สึกเย็นขึ้นค่ะส่วนมือขวารู้สึกอุ่น
มือซ้ายรู้สึกเย็นขึ้น เพราะอะไร มือซ้ายทีแรกหนูจุ่มในน้ำอะไร
น้ำอุ่นค่ะ
น้ำอุ่น พอมาเจอน้ำธรรมดาที่เย็นกว่า หนูก็รู้สึกเย็นขึ้นใช่ไหม
รู้สึกเย็นขึ้นค่ะ
แต่พอมือขวาเมื่อกี้นี่หนูจุ่มในน้ำแข็ง พอไปเจอน้ำธรรมดาหนูรู้สึกไง
อุ่นค่ะ
อุ่นขึ้นร้อนขึ้นใช่ไหม สองมือรู้สึกไม่เหมือนกันใช่ไหมทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่า ร่างกายเราเนี่ย มันเปรียบเทียบ ว่า อุณหภูมิเนี่ยมันเปรียบเทียบมือซ้ายเราเคยเจอร้อนพอมาเจอธรรมดามันเย็นกว่าเราก็บอกเฮ้ยมันเย็นขึ้น พอเราเจอเย็นเย็นไปเจอธรรมดาบอกโอ้มันร้อนขึ้นมันอุ่นขึ้นมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
คุณลุงคะ แล้วทำไมเวลาอาบน้ำขันแรกรู้สึกหนาวพอขันถัดๆไปรู้สึกอุ่นขึ้นล่ะคะ
เวลาหนูอาบน้ำขันแรกเนี่ยที่มันรู้สึกหนาวเนี่ยก็เพราะว่าร่างกายเนี่ยมันยังไม่ได้ปรับตัว พอไปเจออากาศหนาวน้ำที่มันเย็นกว่ามันก็เลยรู้สึกหนาว แต่พอไปอาบขันที่สอง ร่างกายเนี่ยปรับตัวแล้ว อุณหภูมิในร่างกายลดลง มันก็เลยใกล้กับอุณหภูมิของน้ำขันที่สองมากขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยหนาวเหมือนขันแรกยังไงล่ะ
นี่ถ้าหน้าหนาวน้องจูนอาบน้ำอุ่นมากเท่าไหร่พออาบน้ำเสร็จเนี่ยจะรู้สึกหนาวมากขึ้นนะเพราะรูขุมขนเราเนี่ยจะขยายออกเพื่อระบายความร้อนร่างกายเราจึงสูญเสียความร้อนและรู้สึกหนาวยังไงล่ะ
แล้วจะทำยังไงให้อาบน้ำหน้าหนาวแล้วไม่หนาวล่ะคะ
มันต้องเริ่มจากลองใช้ มือ หรือใช้ขา ไปรับแตะน้ำมันซะก่อน ทำให้ร่างกายเนี่ยค่อยๆปรับตัว ร่างกายคนเราเนี่ยนะ มันมีจุดรับความร้อนความเย็นเนี่ยที่สำคัญคือมือ เท้าแล้วก็หัว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปเจอหน้าหนาวๆเขาจึงต้องใส่ถุงมือหรือใส่ถุงเท้าหรือสลือหรือปิดหัวอยู่ด้วย
คุณลุงคะหนูเคยรู้สึกหนาวจนตัวสั่นเนี่ยบางครั้งถึงกับฟันกระทบกันด้วยเป็นเพราะอะไรเหรอคะ
ก็เป็นเพราะว่าพอร่างกายเราไปเจอความเย็น ประสาทมันก็ส่งเข้าไปยังในสมอง สมองก็รีบสั่งการให้กล้ามเนื้อเนี่ยหดตัวอย่างรวดเร็ว กล้ามเนื้อที่หดตัวรวดเร็วเราก็สั่น มันกล้ามเนื้อก็สั่งไปที่ขากรรไกรด้วย หดตัวรวดเร็วก็ อย่างเงี้ยนะ